เจ้าหน้าที่เนปาลเปิดเผยการค้นพบศพผู้โดยสารและลูกเรือของเครื่องบินเล็กของสายการบินทาราแอร์จำนวน 20 ศพ ที่ตกลงในเขตหุบเขาของเทือกเขาหิมาลัยเมื่อวันอาทิตย์ ขณะที่อีก2คนยังไม่ทราบชะตากรรม เครื่องบินรุ่นเดอฮาวิแลนด์แคนาดา DHC 6300 Twin Otter ของสายการบินทาราแอร์มุ่งหน้าออกจากเมืองโพคารา ห่างจากกรุงกาฐมาณฑุไปทางตะวันออกราว 200 กิโลเมตร ในช่วงเช้าวันอาทิตย์ เพื่อไปยังเมืองจอมสม เมืองท่องเที่ยวที่เต็มไปด้วยเทือกเขา ซึ่งตามกำหนดแล้วจะใช้เวลาเพียง 20 นาทีในการเดินทาง แต่เครื่องบินขาดการติดต่อกับหอบังคับการบินไปราว 5 นาที ก่อนกำหนดที่เครื่องจะลงจอด และต่อมาพบว่าเครื่องบินลำนี้ตกลงบริเวณหุบเขา สำนักงานตำรวจเนปาลระบุว่าเที่ยวบินดังกล่าวมีลูกเรือ 3 คน และผู้โดยสาร 19 คน ซึ่งเป็นชาวต่างชาติได้แก่ชาวอินเดียและชาวเยอรมันรวม 6 คน ซึ่งขณะนี้เจ้าหน้าที่กู้ภัยสามารถเก็บกู้ศพจากบริเวณที่เครื่องบินตกได้แล้ว 20 ศพ ดีโอจันทราลันคานา โฆษกสำนักงานการบินพลเรือนเนปาล กล่าวว่ามีโอกาสน้อยอย่างยิ่งที่จะพบผู้รอดชีวิต ขณะที่ภารกิจกู้ภัยในเขตมัสแตงยังคงดำเนินต่อไป ท่ามกลางสภาพภูมิประเทศที่ยากลำบากในเขตหุบเขาลาดชัน และสภาพอากาศที่ไม่ดีนัก ทั้งนี้ตามข้อมูลของเว็บไซต์ติดตามเส้นทางสายการบิน flightradar24.com ระบุว่าเครื่องบินอายุ 43 ปีลำนี้ มุ่งหน้าจากเมืองโพคาราในเวลา 4:10 น.และพบสัญญาณของเครื่องบินครั้งสุดท้ายเมื่อเวลา 4:22 น.ที่ความสูง 3,900 เมตร เส้นทางนี้เป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมของนักเดินป่าชาวต่างชาติ ที่อยากสัมผัสประสบการณ์กับเส้นทางบนเขา รวมทั้งผู้แสวงบุญชาวอินเดียและเนปาลที่มาเยี่ยมชมวัดมุกตินาถอันเป็นที่เคารพสักการะ ที่ผ่านมาเมื่อปีค.ศ. 2016 มีอุบัติเหตุเครื่องบินสายการบินทาราแอร์ในเส้นทางเดียวกันนี้ ตกหลังจากขึ้นบินได้ไม่นาน ฆ่าชีวิต 23 คนบนเครื่องทั้งหมด และในปี 2012 เที่ยวบินสายการบินแอกนีแอร์ตกและฆ่าชีวิต 15 คน และมีผู้รอดชีวิต 6 คน ส่วนในปีค.ศ. 2014 สายการบินเนปาลแอร์ไลน์เที่ยวบินจากโพคาราไปยังจุมลาตก ทำให้ผู้โดยสาร 18 คนบนเครื่องเสียชีวิตทั้งหมด ดิฉันวรางคณาชมชื่น Voice of America กรุงวอชิงตัน